ก็ สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินนะทุกคนวันนี้เราก็ มาแนะนำให้เพื่อนรู้จักอ้อยคั้นน้ำ สายพันธุ์สุพรรณห้าศูนย์นะ ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักเนาะ ก็ ต้องบอกว่า ไร่อ้อยของเราไร่อ้อย <coughs> ไร่อ้อยของบ้านสวนธนาคารดินนี้เราเติบโตมาได้เพราะ อ้อยคั้นน้ำสายพันธุ์นี้นะทุกคนเพราะว่า ปีแรกที่เรารู้จักอ้อยคั้นน้ำเนาะ ปีปีแรกที่เรารู้จักอ้อยคั้นน้ำเลยประมาณสี่ปีที่แล้วต้องเกริ่นไปก่อนสี่ปีที่แล้ว มันจะมีอ้อยชนิดหนึ่งที่สีเนี่ย สีสวยไหมในกล้อง
ได้
สีจะสวยแบบน้ำแบบซื้อจากน้ำอ้อยจากข้างทางเนาะสีจะสวยสดใสมากเลยนะแต่ว่าหากินยากมาก คือนานๆจะเจอทีที่สีแบบนี้นะแล้วเป็นคนชอบที่ชอบทานน้ำอ้อยมากต้องบอกแบบนี้ ครั้งแรกเลยถ้าถ้าย้อนไปจริงๆนะก็น่าจะเจ็ดแปดปีที่แล้วที่ กินในห้างเนาะเหมือนเขาไปเปิดบูธนะแต่ขวดนึงมันแพงมากเลยนะน้ำอ้อยในห้างอ่ะเออเขาเปิดบูธเป็นน้ำอ้อยคั้นสดพอเหมือนราคาค่าเช่าค่าอะไรแผงเขามันก็จะตกไปขวดนี้ก็สี่สิบห้าสิบบาทถ้าจำไม่ผิดนะห้าสิบปีที่แล้วนะขวดนี้มันห้าสิบบาทอันนี้สามร้อยห้าสิบซีซีเป็นขวดข้ออ้อยนะทุกคนเรียกเรียกขวดป้องอ้อย เรียกขวดป้องอ้อยนะนี่เราขายยี่สิบบาทนะขวดนี้ตอนนี้เออมาพอมาถึงประมาณ สี่ปีที่แล้วที่ตามหาสายพันธุ์นี้มาเพราะเราไปชิม ชิมแล้วเราก็เริ่มตามหา แล้วปรากฏว่าเป็น เป็นช่วงแรกที่เขาอ่าเขาก็เปิดตัวกันเนาะ เหมือนแบบอย่างเป็นทางการตั้งชื่ออย่างเป็นทางการก็คืออ้อยคั้นน้ำสุพรรณห้าศูนย์นี่แหละไม่รู้ว่าเกิดมากี่ปีแล้วแต่เราอ่ะมารู้จักช่วงสี่ปีนั้นแล้วช่วงที่แบบ ลงอ่าเขาลงขายกันใน Facebook แล้วเนาะเออก็พูดง่ายๆในแพลตฟอร์มนี้แหละที่เราเนี่ยที่เราเจอกันเนี่ยก็เริ่มลงขายแล้วก็เริ่มตามหาคราวนี้อ่าก็ ไปตอนนั้น <laughs> ตอนนั้นยังท่อนละสิบบาทเนาะ ตอนนั้นท่อนละสิบบาทประมาณสี่ปีที่แล้วยังท่อนละสิบบาทอยู่ท่อนหนึ่งก็คือสองข้อตานะทุกคนสองสองถึงสามข้อตาเนี่ยท่อนนี้ยังสิบบาทอยู่สมัยนั้นนะเออ แต่เราก็ตัดสินใจแบบ ไปซื้อซื้อซื้อมาเป็นร้อยก่อนเนาะซื้อมาร้อยก่อนแล้วมันก็เหมือนมันน้อยอ่ะปลูกครั้งแรกคือปลูกสี่ไร่เนาะสี่ไร่รถไถคือ ก็เลยตัดสินใจไปซื้อลำแก่ลำแก่ที่คั้นน้ำเนี่ยเขาคั้นน้ำแบบนี้แหละ เจอตันละตอนนั้นตันละห้าพันเนาะตันละห้าพันเลยเราก็ซื้อมาตันหนึ่ง ซื้อมาตันหนึ่งก็เอามาสับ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 ท่อนแล้วก็ลงปลูกในหลุมเต็มสี่ไร่นั่นคือครั้งแรกของเราสำหรับอ้อยสุพรรณห้าศูนย์สายพันธุ์นี้นะ และผ่านมาสี่ปีนะปัจจุบันก็ยังเป็นอ้อยคั้นน้ำสายพันธุ์ที่ดีที่สุดอยู่นะนี่คือเอาตัวเองวัดเลยแหละเพราะว่า ปลูกเยอะที่สุดอ้อยคั้นน้ำที่ปลูกเยอะที่สุดก็คือสุพรรณห้าศูนย์แล้วก็ ทุกคนถามหาเป็นเสียงเดียวกัน ก็คือจะถามหาสุพรรณห้าศูนย์เพราะว่าความหอมความหวานแล้วก็ สีของน้ำอ้อย จะคงสภาพนี้อยู่ได้หลายเดือนนะต้องบอกว่าหลังเจ็ด หลังเจ็ดเดือน ต้องบอกว่าเจ็ดเดือนเพราะว่าส่วนตัวเราคือเราเราจับเวลาแล้วนะหลังเจ็ดเดือนถึงเนี่ย อันนี้เป็นน้ำอ้อยของอ้อยที่อายุ สิบสี่เดือนใช่ไหมสิบสี่เดือน ออกดอกเรียบร้อยออกดอกแล้วที่เรามานี่ แต่เราไม่ได้พาดูลำเนาะมันมัน มันตัดมาแดดเนาะวันนั้นมันเหนื่อยก็เลยเออ อันนี้ออกดอกแล้วแต่ว่าอ่าเหมือนได้น้ำเนาะได้น้ำนะถ้ารดน้ำอ้อยคั้นน้ำต้องรดน้ำสม่ำเสมอทุกคนไม่ใช่อ้อยไร่โรงงานต้องไม่ทิ้งนะนี่อาจจะทำให้เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ราคาแพงนะปัจจุบันยังอยู่ตันละ สี่พัน บาทอยู่นะถ้าใครอยากปลูกคือตันละ สี่พัน เราก็ขายท่อนพันอยู่แต่ว่า เอ่อ บ้านสวนธนาคารดินอ่ะมีอยู่สิบห้าไร่เนาะต้องบอกว่ามีอยู่สิบห้าไร่ตอนแรกอ้อย สายพันธุ์สุพรรณห้าสิบปีนี้ก็ขายไปได้ ประมาณสิบตันเนาะ คือเดิมทีมันจะได้สี่สิบตันต้องบอกแบบนี้แต่ว่า พอดีมาเว้นแบบพ่อป่วยไปสองเดือนเราก็ไม่ได้ตัดอ้อยขายช่วงนั้นแล้วหนูก็ถล่มแปลงเราเราไม่ได้รดน้ำเลยมันก็เลยพังหมดเลยทุกคนเสียหายย่อยยับต้องบอกงี้เสียหายย่อยยับปีนี้ แต่ มันก็ไม่ไม่ใช่ปัจจัยที่ทำให้เรายกเลิกเนาะปัจจัยที่ทำให้เรายกเลิกคือเรื่องพื้นที่เพราะว่าเราอะไปเช่าไร่ไปเช่าไร่ที่อื่นเราไม่ได้ทำอยู่นี่นะไปเช่าไร่ที่อื่น อ่ายี่สิบหกไร่มันห่างระยะทางมันไม่ได้เหนื่อยพูดง่ายๆสวนอยู่นี่สิบเอ่อ สิบแปลงนี้สิบสองไร่เนาะถ้าใครที่เคยเข้ามานะเออแปลงอยู่นี่สิบสองไร่แต่ว่าแปลงที่ทำอ้อยอ่ะ มันยี่สิบหกไร่ มันมันมันก็ห่างกันถ้าไปกลับมันก็สามสิบสี่สิบกิโลมันก็ มันก็ทำให้เราเหนื่อยแล้วเราก็ไม่ได้ทำงานที่นี่ด้วย ไม่ได้ทำงานที่สวนไผ่ด้วยเราก็เลยตัดสินใจยกเลิกแล้วคนงานมันก็น้อยลงเนาะเออ ก็เลยต้องยกเลิกการปลูกอ้อยคั้นน้ำแบบเต็มรูปแบบแล้วก็เหลือมา เหลือมาเป็นหลุมเนี่ยเออ ตอนนี้จะปลูกให้ได้อย่างละห้าสิบหกสิบหลุมเนาะเดี๋ยวก็จะขยายไปเรื่อยก็จะจะเหลือสักไร่หนึ่งเอาไว้คั้นน้ำขายเพราะว่าแฟนคลับน้ำอ้อยที่สวนเราก็ยังมีอยู่เห็นไหม นี่อ้อยคั้นน้ำน่ะ ชานมันน่ะ จะแข็งกว่าอ้อยเคี้ยวนิดเดียวเนาะนิดเดียวนะทุกคนแต่วันนี้เราไม่ได้เอาเอาที่มันแก่แล้วมาให้ดูเนาะเดี๋ยววันหลังเราจะเอาใหม่เดี๋ยววันหลังจะเอาเอาที่ชานที่มันแก่แล้วนะมา มาอ่าเทียบกับน้ำให้ดูนะ ว่ามันไม่ได้ หลายคนกลัวว่าอ้อยคั้นน้ำมันต้องแข็งต้องอะไรเนาะแต่บอกเลยว่าสุพรรณห้าศูนย์นี้ พอเคี้ยวได้ทุกคนพอเคี้ยวได้ก็คือแต่ว่าอย่าไปใช้ปากกัดแล้วก็ฉีกดึงนะต้องแบบปอกเปลือกออกเยอะๆแล้วก็ควั่นนะควั่นใช้มีดควั่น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 เป็นข้อเป็นเป็นแบบเป็นชิ้นเออมันจะเคี้ยวได้ อย่าแบบอย่าเอาอย่าเอาฟันไปแลกกับมัน <laughs> ถ้าใครชอบนะ แต่เป็นอ่ะวนเข้ามา ที่ <laughs> น้ำอ้อย อ่ะเป็นเนี่ยเป็นน้ำอ้อยที่สีสวย คือ มันเขาเรียกอะไรสีสวยแล้วกลิ่นนี่หอมแค่ลอกกาบ แค่ลอกกาบอ่อนๆเนี้ย จะได้กลิ่นหอมทันที และถูกสายพันธุ์สุพรรณห้าสิบนี้เป็นสายพันธุ์ที่ถูกเล่นแร่แปรธาตุมากที่สุดคนนู้นคนนี้เอาไปปลูกแล้วพื้นในพื้นที่ตัวเองไม่รู้จักก็ไปตั้งชื่อใหม่ ตั้งชื่อมั่วไปหมด จน หลายคนไม่รู้จักสุพรรณห้าสิบแต่ทั้งทั้งเอ้ยทั้งทั้งที่ปลูกสุพรรณห้าสิบอยู่แต่เรียกเป็นอย่างอื่น ซึ่ง อันนี้ไม่ถูกต้องนะอันนี้เราก็แบบพยายามแบบ ปรับข้อมูลให้ถูกต้องมาตลอดนะเดี๋ยวเอาไปแบบไอ้สิงคโปร์สายน้ำผึ้งอะไรไม่รู้นี่แหละอันตัวหนึ่งที่ตอนแรกเลยเอาเป็นสุพรรณห้าสิบนะเราบอกเลยแล้วหลังๆมาก็น่าจะไปหาสุพรรณเจ็ดสิบสองที่มีร่องในตามาแล้วก็มาแอบอ้างเป็นสิงคโปร์สายน้ำผึ้ง เบอร์หนึ่งเบอร์สองอะไรเขาไม่รู้ ไม่ผ่านการวิจัยนะทุกคนนะ ถ้าอ้อยที่หอม ส่วนตัวนะคือชิมมาแล้ว อ้อยที่หอม หอมที่สุดนะตอนนี้เอ้ยต้องต้องยกให้สองตัวเนาะถ้าเรื่องกลิ่นหอมตัวเนี้ยหอมหอมแบบหอมสดชื่นนะหอมเหมือน หอมเหมือนขนมแต่ถ้าเป็น อาร์ เค ศูนย์ สาม มันจะหอมเหมือนมะพร้าวน้ำหอมเอออันนี้ลือบอกตัวมีสองตัวนี้ที่เหลือมันจะเป็นอ้อยที่แบบ ก็เป็นน้ำอ้อยอ่ะเออต้องอธิบายก่อนนี่ก็ประมาณนี้นี่เราก็แบบยังเชียร์ตัวนี้อยู่นะสุพรรณห้าสิบถ้าใครจะปลูกอ้อยคั้นน้ำ นี่ ก็ไล่ไล่หนึ่งถ้า ไร่หนึ่งก็จะอยู่ประมาณสิบตันอะอย่างแบบเรานะเรานะที่ทำได้นะ แบบเพราะว่าเราไม่ใช้สารเคมีไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าไม่อะไรทั้งนั้นเนาะก็จะอยู่ประมาณสิบตันก็ตันละสี่พันนะถ้าถ้าเป็นราคาปัจจุบันนะก็โดยประมาณแล้วก็ปลูกครั้งหนึ่งก็อยู่ได้ เอายิ่งอย่างน้อยๆก็น่าจะสี่ห้าปีอะ ถ้าไม่แบบระเกะระกาเละเทะจริงๆนะก็สี่ห้าปีอะ เพราะตอนที่สี่เรายังงามอยู่เลยนะตอนนี้นะมันงามจนแบบเสียดายอะแต่ว่าก็ต้องตัดสินใจเพื่อที่จะแบบปรับเปลี่ยนพื้นที่เนาะปรับปรุงตัวเองด้วยลดงานลงให้งานน้อยลงเพราะเราเหนื่อยแล้วเราเราก็ทำมาจนมันอยู่ตัวแล้ว อ่ะโอเคก็ประมาณนี้แหละก็เลยมาแนะนำให้รู้จักอ้อยคั้นน้ำนะว่าแบบหลายคนกลัวอ้อยคั้นน้ำว่าทานมันจะแข็งทานไม่ได้แต่จริงๆแล้วอ้อยคั้นน้ำนะส่วนตัวแล้วคือ น้ำมันสีสวยด้วยถ้าอ้อยเคี้ยวนะน้ำมันสีไม่สวยแบบนี้นะทุกคนนะต้องบอกไว้ก่อนนี่ นี่ ขวด ลำหนึ่งนะต้องบอกลำหนึ่งยาวๆเลยที่อายุ เจ็ดแปด เดือนอ่ะรีดหนึ่งลำจะได้ประมาณ สองถึงสาม ขวดนี้นะได้ลำละเกือบห้าสิบบาทนะถ้าใครที่ปลูกแล้วก็รีดขายเองนะ เออแต่เราต้องรู้เวลานะว่าจะปลูกให้ได้รีดตอนไหนอ้อยคั้นอ่าน้ำอ้อยเนี่ยหรืออ้อยคั้นน้ำเนี่ย จะขายดีก็ช่วงช่วง กุมภามีนาเมษาทุกคน ช่วงหน้าร้อน นั่นแหละมันไม่เคยขาย มันไม่เคยขายได้ได้นานบอกเลยปลูกเยอะแค่ไหนมันก็ไม่จะขายได้ไม่นานเพราะว่าเดี๋ยวก็เพื่อนๆมาขอซื้อลำอะไรหมดเลยก็คือบอกเลยว่า ยี่สิบสามสิบ ตันของเรานะขายแค่เดือนกว่าๆขายแค่กุมภาไปหามีนาอ้อยสามสิบตันหมดปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วอ้อยสามสิบตันหมดแล้วก็ เห็นไหมมันไม่ได้ขายแบบขายทั้งปีอะไรเงี้ยขายลำมันอะขายออกไปเถอะนั่นแหละก็เราก็ขายน้ำไปด้วย อันนี้คือแนะนำแนวทางนะว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพแต่เราแบบเราถอยออกมาคือทำน้อยลงเพราะว่ากำลังเราไม่ได้เพราะว่าอ้อยคั้นน้ำมัน มันต้องตัดเองมันต้องตัดเองตัดให้ลูกค้าเองมันจ้างตัดแบบทีละเยอะๆไม่ได้มันต้องตัดทีละ แบบสองร้อยโลสามร้อยโลห้าร้อยโลอะไรเงี้ยวันหนึ่งรวมๆกันก็มากสุดก็จะประมาณสองตันที่กำลังเราไหวนะมันก็เหนื่อยถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ก็ถามว่าความต้องการตลาดสูงไหมก็สูงสูงในฤดู แล้งต้องบอกแบบนี้ถ้าใครจะปลูกก็คือกะให้ได้ขายลำในฤดูแล้งฤดูร้อนนี่คือสินค้าที่ ขายดีมากตอนนี้ใครมีเงินก็ซื้อไม่ได้นะตอนนี้เลยนะ เออจนหลายคนต้อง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 ได้เปลี่ยนต้องไปเอาน้ำมะพร้าวอะไรมาขายด้วยเพราะว่าตอนนี้ลำอ้อยมันหมด ตอนนี้เลยนะลำอ้อยมันหมดมีเงินอ่าพ่อค้าน้ำอ้อยแม่ค้าน้ำอ้อยคือมีเงินก็ซื้อไม่ได้ณตอนนี้เลย นั่นแหละมันเลยทำให้แบบ มันเหมือน มันยังไม่พอน่ะเพราะว่าถ้าเวลาแบบความต้องการของตลาดมันเยอะแล้วลำในลำอ้อยมันตัดเอาตัดเอาตัดเอาแต่มันไม่ได้โตเร็วไงทุกคน เจ็ดแปดเดือนข้างหน้ามันถึงจะได้ขายอีกรอบหนึ่งนี้มันเลยทำให้แบบ ถึงเยอะแค่ไหนก็ไม่ทันอ่ะเพราะว่าถ้าใครที่ใจร้อนอ่ะจะไม่ได้จะปลูกไม่ได้ใจร้อนแบบอยากยกขายก็สุดท้ายก็ตัดขายเข้าโรงงานเพราะอันเนี้ยมันเป็นรายได้ที่ทยอยเข้ามา ว่าเป็นรายได้รายวันเลยก็ได้นะเออถ้าถ้าท่อนพันนี้ก็เป็นรายวันได้เลยถ้าน้ำอ้อยนี่ก็เป็นรายวันได้ งานตักบาตรทำบุญงานอะไรก็ช่างน้ำอ้อยนี่เป็นอะไรที่ดีมากแล้วก็ สายที่แบบเครื่องดื่มชูกำลังนะถ้าเปลี่ยนจากสปอนเซอร์มากินน้ำอ้อยสดได้ก็ดีเพราะเนี่ยพลังงานจากน้ำอ้อยสดนี้คือให้ได้ทันทีนะทุกคนนะโอเคก็ยาวแล้ว เดี๋ยวคลิปมันจะลงไม่ได้ <laughs> นี่แหละอ้อยสุพรรณห้าศูนย์ทุกคน อ่ะจบเลยแล้วกันยาวแล้วบ๊ายบาย